ถ้าเกิดเป็นวัวน้อยที่กำลังคลอดใหม่นะครับได้อาสี่ห้าวันหรือสิบวันหรือยี่สิบวันก็ตามแต่ ถ้าเราไม่อยากให้สะดือมันบวมเราจะแก้ไขยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับอันไร่นาฟาร์มครับปกติวัวน้อยคลอดใหม่นะครับแม่ของเขาเนี่ยจะชอบเลียสะดือนะครับซึ่งการที่วัวน้อยคลอดใหม่นะครับก็แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะตัดสะดือนะครับซึ่งห่างออกมาจากสะดือประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับอาจจะตัดหรือบางคนอาจจะปล่อยแห้งเลยก็ได้ถ้าพอแห้งปุ๊บค่อยตัดอีกทีนึงก็ได้ครับเพื่อป้องกันการที่แม่เขามาเลีย ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับเมื่อนะครับเมื่อแม่เขาเลียนะครับสะดือมันมักจะบวมนะฉะนั้นการที่เราสามารถป้องกันนะครับไม่ให้แม่เขาเลียได้มันก็เป็นการลดโอกาสที่สะดือนั้นจะบวมได้เช่นกันนะครับฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะครับเบื้องต้นเลยก็คือว่าหนึ่งอย่างที่บอกนะครับอาจจะตัดให้มันสั้นนะหรือถ้าตัดสั้นแล้วนะครับตัดสั้นไม่ใช่ตัดชนเลยนะครับอาจจะตัดแค่ระยะห่างเว้นประมาณหนึ่งนิ้วนะเว้นไว้ก่อนนะหรือเมื่อแห้งแล้วนะครับท่านอาจจะตัดนะครับตัดอีกป้องกันแม่เลียแต่บางทีแม่เขายังชอบเลียอยู่ทีนี้เมื่อยังเลียอยู่โอกาสที่สะดือมันจะบวมนะครับแล้วก็บางทีก็เป็นฝีเป็นหนองอันที่มันเกิดจากการอักเสบที่จากการแม่เลียทั้งที่ถ้าปล่อยแห้งเองมันอาจจะแห้งเองด้วยได้ด้วยซ้ำการแก้ไขนะครับเบื้องต้นง่ายๆเลยก็คือว่าให้ใช้นะครับขี้ของตัวของแม่เขาเองนะครับให้เอาขี้มันมาเราเอาขี้แม่มันมามาป้ายนะมาป้ายตรงบริเวณสะดือป้ายไม่ใช่ว่าไปป้ายตรงไอ้ตรงรูสะดือนะนะครับให้ป้ายบริเวณรอบโดยรอบนะโดยรอบสะดือนะครับป้ายเยอะๆเลยนะครับแต่อย่าให้นะอย่าให้ไปโดนตรงไอ้ที่เป็นรอยต่อสะดือนะครับไม่เอานะครับถ้าตรงนั้นนะครับมันก็จะเป็นเชื้อโรคก็จะเข้าไปในแผลนะฉะนั้นเมื่อมันได้กลิ่นของตัวเองนะครับที่เราป้ายไว้ตรงนั้นนะครับป้ายไว้ตรงไอ้ตรงรอบสะดือนะ เมื่อเขาได้กลิ่นเขาก็จะลดโอกาสที่จะเลียนะครับหรือว่าเลียน้อยลงนั่นเองนะถ้าเขายังเลียอยู่ก็ให้ป้ายไปเรื่อยนะครับรับประกันได้ว่ามันจะเลิกเลียเพราะว่ามันได้กลิ่นขี้ของตัวเองนะการป้ายนะครับพอมันแห้งปุ๊บมันอาจจะเลียถูกไหมฮะมันกลิ่นก็คือกลิ่นมันหายแต่พอท่านนะครับพอมันแห้งปุ๊บท่านก็ไปป้ายอีกนะครับอันนี้มันก็ช่วยในการรักษากลิ่นที่มันเกิดขึ้นได้นานยิ่งขึ้นนะฉะนั้นเมื่อเขาไม่เลียโอกาสที่สะดือบวมจะบวมนะครับมันก็จะน้อยลงหรือแทบจะไม่มีเลยอันนี้คือลักษณะของการที่มันบวมโดยส่วนมากนะครับการที่มันบวมเนี่ยมันก็เกิดจากนะครับเกิดจากแม่เลียเป็นหลักสองก็คือการดึงขนาดตอนคลอดนะครับนี่คือหลักๆที่มันเกิดขึ้นนะครับสองอย่างเนี่ยนะครับหรืออาจจะไส้เลื่อนเนี่ยอาจจะไม่อาจไส้เลื่อนก็มีส่วนครับถ้าแม่เลียนะครับทำให้ตรงไอ้ตรงท้องที่มันหุ้มลำไส้นะครับมันขาดก็เป็นได้มันก็จะเกิดช่องว่างหรือทำให้เกิดว่าไส้เลื่อนลงมาหรืออันนึงก็อาจจะเป็นตั้งแต่เกิดก็เป็นไปได้ฉะนั้นมันมีหลายสาเหตุแต่ถ้าเราไม่อยากนะครับให้มันเกิดขึ้นเราก็สามารถป้องกันได้โดยที่ไม่ให้แม่เขาเลียโดยที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะดังนั้นวิธีง่ายๆไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยนะครับเพียงแค่เราหมั่นดูแลหมั่นสังเกตว่าวัวของท่านนะครับมันชอบเลียลูกไหมชอบเลียสะดือไหมนะครับมันเลียตรงอื่นก็ปล่อยมันเลียไปนะครับแต่ถ้ามันเลียสะดือนะครับเวลาลูกขี้ออกมาแล้วลูกเยี่ยวนะครับมันจะชอบเลีย ตรงท้ายตูดเหมือนกันครับ ถ้าตูดวัวของมันนะครับ ถ้าตูดลูกของมันอ่ะแม่มันเลียบ่อย ก็เหมือนกันครับ แม่มันจะเลียกินขี้ของลูกที่ออกมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันจะชอบเลียตูด เลียตูดเลียเยี่ยวนะครับ แต่ถ้าเราต้องการนะครับ ต้องการให้มันเลิกเลีย ก็เอาขี้ของแม่มันไปป้ายบริเวณนั้นซะนะครับ แต่อย่าให้มันโดนบริเวณเนื้ออ่อนที่มันจะเข้าไปเป็นผิวหนังได้ เข้าไปในผิวหนังได้นะ อันนี้คือวิธีการแก้แบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เพื่อป้องกันการอักเสบ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ก็ระมัดระวังด้วยละกันนะครับ นี่ก็มาแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ที่ทำแล้วมันได้ผลมาให้พี่น้องชาววัวได้ฟัง สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ